ไงนะ
เอาสิมันจะลงแล้วจะใช้ไหมล่ะ
เร็วพี่ยุ่น
เร็วเร็ว ไอ้เหี้ยถามไม่
ไอ้ที่มัน
ครับสวัสดีครับก็มาพบกับ UNA Channel แบกปี๊บอบครับ ก็วันนี้มาไกลหน่อยครับมาที่อำเภอวิเศษชัยชาญ บ้านของตากล้องแล้วครับ
ครับครับบ้านเกิด
ครับก็นี่กะว่ามาหาวัตถุดิบกันไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้าง
มาหาจริงๆนะครับตอนนี้มาหาจริงๆ
มาหาของจริงเลยรอบนี้
ไม่ไม่ไม่ซื้อจากตลาด
ได้อะไรเราจะอบอันนั้นแหละครับ ได้ปลาอบปลา ไม่รู้ต้องหาวัตถุดิบก่อน นี่ครับเป็นไงครับบรรยากาศทุ่งนา โอ้อำเภอวิเศษนี่นาเยอะมากครับ ตอนนี้ให้อาร์ม ตกเบ็ดอยู่
ไม่รู้จะได้
ปลาครับ
อ๋อตกปลา
ตกเบ็ดกูเลยอย่างที่ใช้คำไม่ถูกตกปลา
เหรอ ตกเบ็ดไม่ใช้กับอะไร ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้วัตถุดิบอะไรเดี๋ยวก็มามาลุ้นกันว่าจะได้อะไรอบ
เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ติดครับติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดปลาเหรอ
ได้
ติดยา
ไม่ใช่มืออาชีพครับจะมา
แต่เรามีคนลงเก็บเบ็ดให้อยู่นะครับ
ไหนครับ
เดี๋ยวครับนี่ครับ
นี่ครับ กลับมาแล้วครับหาย
ถ้าเบ็ดติดก็ติดต่อตอนนี้ได้ครับ
หายไปหลายคลิป
ครับ
ถ้าตกแล้วเป็นภาระไม่ต้องตกดีกว่า
ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะครับ
ว่าจะได้วัตถุดิบอะไรเนาะ
ใช่
กลับมาลุ้นกันต่อครับว่าวัตถุดิบจะเป็นอะไรครับถ้าได้จะได้หรือเปล่าปลาเปิด ให้มันดึง
เอาไว้ใกล้ๆกัน
เอาครับยังไงครับสรุปวันนี้ตรงนี้
โอ้
ไม่ work เนาะ
ไม่ได้เรื่องนะครับ
เราไม่ใช่มืออาชีพด้วย
เราตกกันมาพักใหญ่แล้วครับ
เดี๋ยวย้ายย้ายไปใกล้
ไม่ได้สักตัวครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วเนอะ
ไปเดี๋ยวจะไม่ได้วัตถุดิบ
มีวัตถุดิบ
ไปไปที่ดีกว่า
ครับก็โอ้เนื่องจากเราไปตกเบ็ดกันแล้วไม่ได้เรื่องเลยครับ ไม่ได้สักตัวเลย เลยลองคิดว่าจะเปลี่ยนแผนดูไปหาปูนากัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ได้อะไรผมก็จะเอางั้นแหละครับไปอบ
ตอนนี้ฝนก็ตกก็ไม่รู้จะอบได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปหาหาหาให้ได้ก่อนดีกว่า
หายได้ก่อนฝนก็ตกด้วยไปทั้งลุยฝนนี่นะครับก็บอกว่าปูมันชอบออกตอนฝนตกพอดี เดี๋ยว นี่ครับ ผมว่าจะเดินเลาะไปตามเนี่ย เดี๋ยวพาอาร์มกับไปไปด้วย
ครับผม
อืม เสียเวลาต้องหาแล้วนี่เริ่มจะค่ำแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาตามนี้แล้วครับ
นี่ครับตามคนาเพราะว่า
คนาเลย
ยังไงก็ต้องมีครับปูนา
มันต้อง บอกว่าให้เลาะตามคนาไปเรื่อยๆเจอได้ ไม่คิดจะช่วยกูหาเลยเนาะ
หาอยู่ที่นี่
ฝนก็ตก
ตามเลย ไงนะ
เอาสิมันจะลงแล้วจะใช้ไหมล่ะ
เร็วพี่ยุ่น
มันจะลงแล้วจะใช้ไหมล่ะ
เร็วพี่ยุ่น
พุ่งเหลา
โอ้ยเกือบไม่ทันเหี้ย
ลองหนีบเลย
ตัวตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่วะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ไม่ได้
ไม่เป็นไรเอาเพราะว่าเรา
ธรรมชาติ
หนีบนะเว้ย
วาง
จะมันจะหนีบไปดิ ให้อามาเก็บไว้
วางก่อน
วางก่อนดิวางก่อนดิ
จับปูเป็นไหมเนี่ย
ไม่เร็วเร็วแกวางก่อน
เจอแล้ว
เออมันมีอยู่แล้ว
ได้แล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัว โยนอีกตัวนึงไอ้เดียวไอ้เดียวอะไรเหี้ยแล้วเนี่ย เร็วเร็ว บอกแล้วฝนตกไงขึ้นไม่เหลือแล้ว
มึงดูดู ไอ้เหี้ยฝนตกกันแดด
ไอ้เหี้ยถ่ายไม่
ไอ้ที่มัน
ไอ้เหี้ย ถ่ายไม่ทัน ลงมายังไง
มันลื่นลื่น ไอ้เหี้ยเดินยังไง โอ้
ถ่ายมาดู
ได้ไหม
ได้ไหมคุ้มคุ้มคุ้มตัวใหญ่
ได้
พอได้พอได้
โอ้ยเหี้ยแม่งใหญ่ยิบหายด้วยป่ะ
พอได้
เฮ้ย
ไม่หนีบมัน
นี่นี่นี่ นี่นะกูเห็นแล้ว
ไหน ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่เปล่า พุ่งเหล่าแกพุ่งให้ดีนะ ได้ไหม
เดินไปไงไม่เห็น
ผ่านสายตา
โอ้โหอามเอ้ยมัน กล้ามใหญ่ไหมดูดิ
มันผ่านสายตาผมไปได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยตัวนี้กล้ามใหญ่ว่ะ
เฮ้ยกลัวว่ะ
ดีว่ะ
ได้ได้ได้
อุ้ยจะขาขึ้นขากูตัวเล็ก
ฮะ
ตัวเล็ก
จะขา
ขาบด้วยเหรอ
ไปเถอะไป
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
พอพอพอ
ยัง
เดี๋ยวก็หาไป
จะพออบไหมอะ
พอพอ
นี่นี่หูกล้าม อีแม่แจ้ง
อ่ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยสักพักหนึ่ง
หายไปสักพักนึงก็ได้
เดี๋ยว ไปแล้วเดี๋ยวกูหาต่อไปเดี๋ยว
ไอ้ตัวนี้ไม่ปล่อยปล่อยทำไมปล่อยทำบ้าอะไรจับยาก
ว่าดูกล้ามมันดิอ้าม
กล้ามมันเลย ถ้ามาตอนเข้าออกรวงนะ
ทำไมกูมองไม่เห็น
มึงจะเหยียบแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เอ้ยพุ่งอีกแล้วได้ไหมล่ะ
ได้ไหมน่ะได้ไหมน่ะ
ใส่เดี๋ยวร่นเดี๋ยวร่นนะ เฮ้ยไปไปมึงอย่านะไปหมดเลยนะไป ไม่ได้หาง่ายๆนะไป ครับ สุดยอดจริงครับบรรยากาศยอมรับ ใช่เปล่า มีเปลือกหอยเต็ม
เดี๋ยวมันไปก่อน
ใช่ไหมน่ะ กูว่าแล้ว
อ้าว มั่วอีกเปล่าเนี่ย มั่วหรือเปล่า
ได้อยู่เลย
จับก้างก้างมาอีกเปล่า
โอ้โคตรใหญ่อะ
อะไรใหญ่
จริง
อะไรใหญ่
ใหญ่มากอ่ะ
อืม เข้าเลย เต่าของไม่อยู่เลยตัวนี้
เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ตามจำนวนแล้วเดี๋ยวผมจะไปอบให้ดูแล้วกัน
นี่ครับ
ขยันเล่นขยันเล่นซะด้วยนะ
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
แมวน้ำ
มึงแมวคนเดียวเลยอยู่ไปแล้ว
ครับ ก็ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ก็เนี่ย เราได้มาแล้ววัตถุดิบครับ
อะไรเอ่ย
โอ้ก็อย่างที่บอกเราไปจับปูนามา
จำก็
อันนี้ถ้าขาดมืออาชีพนะครับทีแรกเราจับแทบไม่ได้ จับได้ไม่กี่ตัวหรอกแต่ว่านี่เลย ขอเชิญมืออาชีพหนะครับนั่นนี่นะครับ
เนี่ย
จากอ่างทองเราเลยเนี่ย
เนี่ย
วิเศษชัยชาญครับ นี่วัตถุดิบเรามาแล้วครับเนี่ย
ได้ครับ
อันนี้เรามาเอาแค่บางส่วนนะครับ
บางส่วนนะนี่ตายเรียบร้อยนะครับ
ใช่เราจะมาอบตัวนี้ให้ดูเป็นไงครับ
ตายเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือเรา
ตายแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขา ไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับ <laughs> อย่าดำนะ
ครับ มันมีวิธี
ไป นี่
ปพร้อมแล้วรออะไรครับ
ฮะ
อบเลย
ได้แล้วก็ต้องอบไงอบแบบคอนโด
ลักษณะ เหมือนเดิมครับเอาคอนโดมาจากที่บ้านนะครับ
ใช่เราหอบมาด้วย
ไหน
คลิปนี้เป็นคลิปอำลาปี๊บด้วย
ปิ๊บรั่วครับปิ๊บแตก
ทำไมครับปี๊บเป็นไร
ปิ๊บแตกไปแล้วครับ
เฉลยปี๊บหน่อยไหม
เฮ้ยให้อาร์มพูดบ้างดีกว่าวะ
ปี๊บเป็นไร
สงสัย จะเดินทางมาไกลครับจากอ่างทอง
โอ้โห
ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ดินเหนียวอุดคลิปอำลาปี๊บเลยอำลาปี๊บที่เราอบมาตั้งแต่
ใช่
อีพีแรกเลย
ส่งส่งท้ายเลยนะ
เดี๋ยวเราจะ
แล้วปิ๊บใหม่อยู่นะจะจะมีปิ๊บใหม่ไหม
เปลี่ยน ต้องมีครับต้องมีอยู่
ต้องมีต้องมี
ไม่มีไม่ได้นะ
มีครับเดี๋ยวเราจะหาปี๊บใหม่ที่มัน
ที่ว่ามันไอ้นี่เรียบร้อย
เดี๋ยวนี้เราจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ของเราแล้วกัน
อืม ใช่
ไป
ผมตั้งแต่คลิปแรกเลยเนาะ
วางปูกันเลยดีกว่าอ่ะช่วยกันหน่อยมานี่ช่วยกันหน่อยครับ
อ่ะบ้าม
วางปูแล้วเราต้องต้องยาปี๊บอีกหน่อยหนึ่ง
อืมต้องยาครับ
โอเคฮะ อาม
เดี๋ยวเราอบให้ดูว่าปูนาอบปี๊บเนี่ย
แล้วก็ไม่เคยไง
อืม
อืม
มันจะ
ฟ้ามหรือไงพี่ยุน
สุเดิมสุเดิม
ไงเหมือนนั้นเหรอ
หงายครับหงายเราอยากให้ไขมันมันอยู่ในกระดองเพราะเราเคยอบพวกปูม้าพวกอะไรแล้ว
ให้ใครมาอ๋อให้มัน
เอา เอามีแค่นี้เหรอครับ
พอดีพอดีสามพอดีเลย
พอดีพอดี
สามพอดี
เนี่ยผมจับผมจะให้พี่ยูนจับตัวเนี้ย
ทัดรัดเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่สุดแล้ว
อี ตัวเนี้ยพี่ยู
ตัว ตัวนี้กูจับมากับมือ
พี่ยูประคองตัวนี้แหละ
ด้วยพุ่งเหลาจับเลย
ไม่ต้องอะไรครับครอบเลยครับ
ยูประคองตัวนี้
อ่ะครอบ
เดี๋ยวส่วนที่มันแตกเดี๋ยวเราจะใช้ดินเหนียวยาครับเพราะว่าที่นี่มันรู้สึกว่าดินมันจะเหนียวมาก
โอเค
เหนียวไม่เหนียวก็ดูใส่รองเท้าไม่ได้ครับ
ครับผม ครับเออครอบครับ
มาครอบปี๊บเลยครับ มา อ้าม
แล้วเรา
อาม
กบ
ทำที่
หน้าที่เดิม
สิเรา
ยาใช่ไหม
เดี๋ยวได้เหนียวอุดกันนะ
ใช่ ส่วนด้านล่างเดี๋ยวเรา
อ๋อกบ
กบด้านบนเดี๋ยว
นี่เล่นเล่นเสียมเลยเอาเลย นี่ก็ต้องต้อง
วันนี้เจ้าของบ้านมีโปรแกรมพาไปเที่ยวไหนบ้างครับ
ก็
เดี๋ยวพาไปกู้ปลา
ก็นู่นเลย ร้านคาราโอเกะ
ผมพูดถึงโปรแกรมจับสัตว์ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเผลอตัวไปเผลอตัว เผลอตัวไปน่าจะ
ไอ้ขำ
นี่เอานิสัยเดิมมาใช้อีกแล้วครับเนี่ย
บอกถามว่า แหมแล้วก็
มาหาที่ไรเป็นงี้ทุกรอบเลยนะครับ เราอุดเพื่อกันควันมันเข้านะครับ เราอยากได้กลิ่นวัตถุดิบมันเต็มๆไง
อำลาปี๊บที่วิเศษชัยชาญเลย
ใช่โอ้โหเดินทางมาไกลขนาดนี้แล้วก็ สงสารน้องเขามากเลย
อ่ะก่อไฟรออะไรพี่อุ่น
ครับก็ไฟ ประมาณนี้นะครับก็เราจะอบกันกี่นาทีนะ
นันนี่บอกสิบ
นันนิด
นันนี่บอกสิบ
นันนิดบอกว่าสิบนาที
เราต้องเชื่อเจ้าถิ่นสิบครับ
อาร์ม สิบต้องเชื่อเจ้าถิ่นครับเพราะว่าเราต้องเชื่อเจ้าของพื้นที่นะครับเพราะเขาบอกว่าอบสิบนาทีมันน่าจะโอเคน่าจะเอา แบบว่าออกมา perfect เดี๋ยวเราอบที่สิบนาทีครับจับเวลาไปเลยสิบนาทีเรามาดูกันครับว่า หน้าตามันจะเป็นไงครับกับปูนาอบปี๊บ ครับเดี๋ยวมาดูกันอีกสิบนาทีมาเจอกันนะครับ
A few moments later.
เออครับก็เนื่องจากมันจริงๆมันครบเวลาไปแล้วเหรอครับประมาณสิบนาทีตอนนี้เราปล่อยไหลอยู่ที่ ไปอีกกี่นาทีนะอาร์ม
สามนาทีสาม
สาม เนื่องจากไอ้ตัวฟืนของเราเนี่ยมัน
มันชื้นนะ
ผมว่ามันน่าจะชื้นแล้วก็มัน
ฝนตก
คือเขาเรียกว่ามันมอดไวครับคือแรงไฟไม่ได้
โอ้ครับ
พื้นมันเป็นดินเหนียวแล้วมันแฉะด้วยครับ
ก็ ได้ได้ก็
เอาเชิญ
จริงๆแล้วนี่บอกว่าสิบนาที
อ่าใช่
เออเดี๋ยววันนี้เราบอกว่าขอไหลสักสามนาทีเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันเดี๋ยวให้เนี่ยมายืนยันด้วย
อ่านันนิดมานันนิดมา
แต่ถ้าเราผิดพลาดยังไงก็ เออ
โทษนิดโทษนิด
โทษนะนิด <laughs> เราปล่อยไหลเองนะ
เจ้าของบ้านแล้ว
โทษเจ้าของ
มาคนเดียวมาแล้วนี่บอกว่าสิบนาทีเปิดมาโอเค
นี่เอา เอาอามเคลียร์
เดี๋ยวให้อาร์มเคลียร์ไฟออกนะมา
ทางไหนได้
เดี๋ยวเราเปิด
เหลือไฟอามอามอามเหลือไฟไว้อบปลาด้วยไอ้เหี้ย
เคลียร์ไปเลย จะรอดไหมเนี่ย
ครับอ่า
มามาลุ้นพร้อมกันนะครับเดี๋ยวดู
เอาครับอำลาอำลาปี๊บครับช็อตนี้อำลาปี๊บ
ช็อตช็อตอำลาปี๊บครับเพราะว่าปี๊บเรา
ยังไงปูนาอบปี๊บครับปูนาจริงๆนะครับจับมาจริงๆนะครับ
มาอำลาที่อ่างทองนี่เองครับมาลุ้นไปพร้อมกันครับ
ไม่ได้ซื้อมานะครับ
ดูสิ
ยังไงครับ ยังไงปูนาอบปี๊บ
มัน อย่าให้ติดชื่อเจ้าของบ้านเด้อ
ยังไง มันเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยได้เออ
โอ้ได้ครับ
แล้วแม่งสุกทีเป็นไง
โอ้โหนี่ครับ
เป็นไงนี่กำลังกรอบโอ้โหกำลังเยี่ยมเลย
ได้ครับได้ครับ โอเคครับได้ครับ
โอ้โหสุดยอด
เหลืองขนาดเนี้ย อธิบายได้เลยเหลืองเหลืองขนาดเนี้ยสุกสุกหมด
คิดว่าไงครับคิดว่าเป็นไง
โอ้ครับอ่ะ
เดี๋ยว
ถ้าเกินเกินกว่านี้มันจะเกิด
ผม จะให้ชัวร์ครับขอดูด้านหลังแล้วกัน
อ่ะพลิกดูพลิกดู
มา นี่
สุกสุกสุก
สุกสุกเหลืองนี้ ควัน
หอม
ควัน
ควันเลยหอม
ควันครับ
ควันควัน
ทำก็มันจะหอมปู
นี่มีจานอ่ะ
โอ้อย่างนี้สุกหมด
เอารออะไรนะครับอย่างนี้จัดจานเลยครับท่าน
รับประกันรับประกันรับประกัน
จานจาน
มา
รับประกัน
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
จานว่ะ
ร้อนนะไปร้อนนะ
เอาตามนี้ก็ตามนี้นะ มา
อาจารย์ว่ะ
เดี๋ยวเรามาเช็คกันครับว่า
นึกว่าจานมาใส่ปู
อ๋อ
ปูนาอบปี๊บมันเป็นไง
โอ้แต่สวยสวยว่ะ
สีมันสวยดีป่ะ
โหตัวนี้จำได้ของพี่ยูนพี่ยูน
เออ
นี่
ต้องชิมตัวนี้ก่อนนะ
เออชิมชิมเลยไอ้ตัวตัวนี้
เนี่ยพี่ยูนจำได้ตัวเนี้ย
ตัวหลักตัวหลัก
โดดเนี่ยก็สิงโตนี่แหละนั่นปูตัวหน่อยนึง อุ้ยมันแม่งเหลืองอ่อยเลย
สวยสวย
เป็นไง
เราต้องหงายท้องไว้เดี๋ยวมันมันออก
พอดี เหลืองก็ขนาดนั้นมัน
มา
เกินอีกจากนี้ไปก็จะเป็นนี่แล้ว
อันนี้อันนี้มันดำเพราะตัวมันหรือว่าโคนวะพี่
ดำเพราะตัว
โคน มันเป็นพันธุ์ของมัน
ไป
จะเป็นแบบนี้
เอา
เอาเราไม่ชิมบนนี้เลย
ไป ฮะ
เอาดิบๆเลย
ไม่ต้องตัดโต๊ะแล้วมา
ดู
ไม่ต้องน้ำจิ้มเลยนะไม่ต้องเนาะกินอย่างนี้เลย
ดูอธิบายบางตัวจะดำปูนาแต่ว่ามันสุก
อืมมาให้นันนี่มาชิมก่อน
เดี๋ยวนันนิดมาชิมเลยนะนิดแกต้องมาแหละ
มาเจ้าของพื้นที่ครับ
เราต้องชิมเลยใช่ป่ะ
นี่ครับขอเชิญนันนิดมา
อืม
แต่นะว่ามันโอเคอยู่แล้วล่ะ คือตัวตรงเนี้ยมันมันเป็นปูแบบว่าอาจจะอาจจะอาจจะใหญ่หน่อยมันอาจจะ
ใช่ฟันไหม
อาจจะอายุไอ้นี่มา
อืม
มันโตพอกันหน่อยแต่มันดำอันนี้คือว่ามันดำตามธรรมชาติของมัน
มันจะเหลือง
อ๋อ
ตามธรรมชาติของที่ท้อง
โอเคครับ
อืม
นา
เป็นไงครับ
เนี่ยโอ้โหสุดยอด
ไหนชิมให้ดูหน่อยครับว่ารสชาติเป็นไง
โอ้มันมันปู
ยอดเลยอ่ะ
มัน
อบปูนี่คือเราไม่ได้ใส่เครื่องเทศอะไรนะครับเป็นปู
ควันควัน ปูธรรมชาติเลยครับ
ใช่ครับ
อืม
ไม่ต้องอะไรเลยแบบ
ธรรมชาติจากที่เราจับมาเลย
อันนี้อันนี้คือกล้ามมันเนี่ย เรา
เอาให้นัน
กิน
ก็ต้อง
นิดลอง
กล้ามเหรอครับ
เราก็ต้องหักแล้วก็ อืมสุดยอดเลย
หวานไหมเนี่ย โอ้โหไม่
หวานไหม
อธิบายไม่ออกเลยปูอ่างทอง
ต้องเลยไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยอ่ะกลัว
บอกอธิบายไม่ออก
อธิบายไม่ออกเลยปูอ่างทอง
น้าบอกว่าคุณจับได้ตัวแค่นี้
อือหือ
ให้คุณกิน
ทั้ง
เออคุณ
ตัวนี้
มันทั้งหวานเลย
กินตัวแค่นี้ครับ
มา
โอ้โหจริงๆจริงเรื่องจริงเลยเนี่ยอืม
กินทั้งตัวเลย
อื
โอ้โ
เนี่ย
ม
ห
โอ้โห
อืม
สุดยอดเนื้อจะอยู่นั้น
อันนี้อาทิตย์บอกว่าถ้ามันตัวเล็กต้องบด
อ่ะบดดิบด
อันนี้อันนี้คือกล้ามมัน
บดเลย
อือหื
อือหือ
อเป็นไงปูอ่างทองมันจะมันนิด
อือหือ มี มีความมันของมัน
ๆมันนิดๆเพราะว่า
อืมหวานไหม
มันเป็นปู
มันมันมากเลย
หวานไหม แต่หวานไหมเนื้อ
มันหวาน แต่จริงๆก็อยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
มันเป็นปูธรรมชาติ เอ้าอามชิม
อือหือ
เอามาไปแล้ว
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นมันมาอยู่ไอ้ตรงนี้ดูด อันนี้
ไปไม่ชิมอ่ะ
ให้พี่อาร์มก่อนเนี่ย
เอาชิมเลยชิมลองดู
โอ้
มาถึงอ่างทองแล้วมาถึงวิเศษชัยชาญ
อันนี้ก็ไม่ทิ้งจอบเลยเนาะ
เล็กมา
อือหือ
หอมด้วยหอมแล้วอร่อยด้วย โอ้โหเมนูนี้น่าจะต้องทำนะมั้ง
อือหือ
ผมว่าจริงๆ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะจะ
เป็นไง
อ่ะ มันหอมอร่อยครับแต่ได้น้ำจิ้มเนาะ
มันอืม
โอ้มันนะนะเพราะปูปูแบบ
มันมัน
จริงๆถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อยเนาะ
แต่ช่วงนี้มันหายากนะเนี่ย
เข้ากัน
อาจจะ
พอน้ำน้ำเพิ่งมา
แต่เรามาแบบว่าพื้นที่ชนบทเรา เราอยากกินตัววัตถุดิบมันจริงๆครับ
เป็นไงไป
มัน
มันเนาะ
อันนั้นมันทั้งนั้นเลยนะ
อือหือ
ดูดเลยบูดูเออ
ดูดูครับ ดู
ยูนดูด
นี่ครับมันเห็นเห็นเห็นกันจ้าเลยครับเดี๋ยว
ดูนะ อือหือ
ดูดปุ๊บเดียวโอ้โห
โฟกัส ไม่รอกูเลย
น้ำลายแทบจะหก
อือหือมันปูอ่างทองเป็นไงพี่ยุน
กรอบอีกต่างหาก
อืม
อืมเล็กชิม
มัน
เล็กเนี่ยของดีขนาดนั้นแหละ
ไม่ข้างในมันจะมีมัน
<laughs> ไปแล้วของดีนี่อ่ะ
กูว่ามันปูไปแล้ว
อือหือต้องเลียแล้ว
หอมด้วย
อืมเลียปูนะหาย
คนละอย่างแล้ว
มัน
เอามา
กินไม่ถึง
เอาปิดคลิปกันเลยครับวันนี้นันนิดมาปิดคลิป
เราบอกเราบอกให้ดูดนะ จุ๊บจุ๊บเขาเรียกจุ๊บ ตรงนี้สามารถกินได้อีก
โอ้โหนี่ครับมัน
กูซ้ำ
โอ้โห เหลือให้กูด้วยเด้อ
โอเคโอเค
เหลือให้สองตัว
อืม
เออ
ไปแล้วกู
อืม
อร่อยมาก
เป็นไงบ้างครับ
โอเค
เป็นไงบ้างครับนันนิดคลิปนี้
โอเคอ่ะงั้น
คลิปนี้สุดยอด
รสชาติของปูเป็นไงครับ
รสชาติ มันกลมกล่อม
อือหือ
แล้วก็มันเป็นปูที่
ไหนๆก็
ปูปูนาไม่ใช่ปูเลี้ยง
ใช่ครับ มีความสุขมากครับ
เราจับ
วันนี้ที่เราได้มาเที่ยวแถวอ่างทองนะครับ
ถึง
แถววิเศษชัยชาญบ้านนันนิดด้วยครับโอ้ขอบคุณนันนิดด้วยครับ
วิเศษชัยชาญ
กับวัตถุดิบของเราวันนี้
อืม
แหมมีความสุขมากครับได้ชื่นชมบรรยากาศโอ้โหผมว่า
ปูนาแท้ๆ
ความสุขในชีวิตมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไงให้นันนิดฝากช่องของผมด้วยแล้วกัน
ได้ได้โอเค
ก็ถ้าชอบคลิปนี้
เรา
อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กับช่อง UNA Channel
อ๋ออยู่ใน channel
แบกปี๊บอบ
อ๋อ
ของเราด้วยนะครับ
โอเคโอเค
ไงนี่ฝากช่องนี่นั่นนี่จะไม่รู้จักช่องแกเลย
อยู่ใน channel แบกปี๊บอบ
นันนิดลืมเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้นันนิดพูดใหม่นะให้นันนิดพูดใหม่นะครับ
ฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาไว้ตัว
ไม่เป็นไร
เอาไว้ตัวเพื่อให้คนถ่ายคลิปเลย
เอาไว้ตัวหนึ่ง ไป ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมที่เข้ามารับชมกับช่องของเราครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปหาวัตถุดิบก่อน
ครับ
ครับผม
ต่อนะต่อ
ยุน
ไอสัตว์
อันนี้เขาอบหมูกันต่อไปเลยครับสามชั้นแล้วก็ไม่เคยอบนะ
มันจะวางข้างล่างเลยไหม
ได้